พอเป็นช่วงวิกฤตแบบนี้นะครับหลายคนสงสัยว่าถ้าจ่ายเบี้ยประกันต่อไปไม่ไหวเนี่ยต้องทำยังไงวันนี้จะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผมนพ พงศธรนะครับวันนี้เราอยู่ในรายการ FinFin รายการที่จะทำให้คุณเข้าใจเรื่องการเงินมากขึ้นเอาเรื่องการเงินที่มันเข้าใจยากๆเนี่ยมาย่อยให้ฟังในภาษาที่ทุกคนเข้าใจได้ครับวันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันนะครับในเรื่องของประกันกันเพราะว่าหลายคนเนี่ยถามเข้ามาว่าพอมันเป็นวิกฤตแบบนี้นะครับหลายคนมีรายได้ไม่แน่นอนนะครับบางคนอยากจะเก็บเงินไว้แต่ว่ามีเรื่องของประกันครับที่เรามีภาระต้องจ่ายทุกปีแต่ก่อนเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นปัญหานะครับแต่ว่าพอมาปีนี้เรารู้สึกว่าถ้าต้องจ่ายประกันไปอีกเนี่ยมันอาจจะทำให้สภาพคล่องของครอบครัวเราการเงินครอบครัวเราเนี่ยมันตึงๆมากขึ้นนะครับก็เลยสงสัยว่าทำยังไงได้บ้างซึ่งผมก็เลยอยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับอธิบายก่อนว่าจริงๆแล้วประกันเนี่ยมีอยู่2ประเภทนะครับประเภทแรกคือประกันที่ต้องจ่ายทุกปีครับเป็นภาระที่เราต้องจ่ายอย่างต่อเนื่องในขณะที่ประกันอีกประเภทหนึ่งนะครับคือประกันที่เราเนี่ยจ่ายปีต่อปีเอาง่ายๆว่าถ้าปีนี้อยากจะให้คุ้มครองก็จ่ายถ้าปีหน้าไม่อยากให้คุ้มครองแล้วก็ไม่ต้องจ่ายครับโดยเวลาแบ่งประเภทของประกันนะครับก็จะแบ่งเป็น2ประเภทใหญ่ๆครับแบบแรกครับเราเรียกว่าประกันภัยและแบบที่2ครับคือประกันชีวิตประกันภัยกับประกันชีวิตต่างกันยังไงใช่ไหมครับประกันชีวิตเนี่ยคือเอาง่ายๆเสียชีวิตแล้วได้เงินนะครับเอาไปให้ลูกหลานเอาไปให้คนที่อยู่ข้างหลังเราใช้กับอีกประเภทหนึ่งก็คือประกันภัยก็คือประกันอย่างอื่นครับที่ไม่ได้เกี่ยวกับการเสียชีวิตเช่นประกันรถประกันเดินทางประกันอุบัติเหตุครับแบบแรกนะครับที่จะเล่าให้ฟังก็คือเรื่องของประกันภัยครับปกติแล้วนะครับประกันภัยเนี่ยจะมีรูปแบบของการจ่ายนะครับก็คือเป็นรายครั้งหรือว่าปีต่อปีครับก็คือเอาง่ายๆว่าถ้าปีนี้เราจ่ายเราก็ได้รับความคุ้มครองแต่ถ้าปีหน้าเราไม่จ่ายเราก็ไม่ได้รับความคุ้มครองนั่นเองก็เหมือนกับประกันรถยนต์นะครับที่ถ้าเราสังเกตนะครับว่าถ้าเรามีประกันชั้น1อยู่ประกันชั้น3ก็แล้วแต่เนี่ยบริษัทประกันก็จะโทรมาถามใช่ไหมครับตอนที่เราหมดสัญญาว่าอยากจะซื้อประกันต่อปีหน้าไหมนั่นก็คือถ้าปีหน้าเราไม่ซื้อต่อเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินนะครับหรืออย่างประกันเดินทางใช่ไหมครับที่เราซื้อเป็นรายครั้งถ้าเราจะเดินทางเราก็ซื้อทีหนึ่งนะครับไม่ได้มีความผูกพันหรือว่าภาระที่เราจำเป็นจะต้องจ่ายอย่างต่อเนื่องครับนี่คือแบบแรกประกันภัยแบบที่2ครับคือประกันชีวิตปกติแล้วรูปแบบของประกันชีวิตนะครับมักจะมีการจ่ายแบบเป็นเงื่อนไขสัญญาครับว่าจะจ่ายต่อเนื่องกันหลายปีเช่นประกันชีวิตบางแบบนะครับของบางบริษัทก็บอกว่าให้จ่ายเนี่ยนะครับจำนวน7ปีแล้วก็จะคุ้มครองไป20ปีหมายความว่า7ปีนี้ครับเราต้องทำหน้าที่จ่ายอย่างต่อเนื่องนะครับทุกๆปีโดยหลังจากปีที่7ครับตามสัญญาก็ไม่ต้องจ่ายแล้วแต่ว่าตัวคุ้มครองเนี่ยก็จะคุ้มครองต่อนะครับไปถึง20ปีเลยดังนั้นกลับมาที่คำถามของเราครับว่าแล้วประกันแบบไหนล่ะที่เราต้องห่วงถ้าสมมุติว่าเราไม่มีเงินที่จะไปจ่ายตรงนั้นก็ตอบง่ายๆกันตรงนี้นะครับว่ามันก็คือประกันชีวิตเพราะอย่างที่บอกครับว่าประกันชีวิตเนี่ยมีภาระที่ต้องจ่ายต่อเนื่องนะฮะแต่คำถามคือแล้วถ้าเราไม่จ่ายจะมีปัญหาไหมก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มีทางออกนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยพอรู้สึกว่าปีนี้จ่ายไม่ไหวก็หายหน้านะครับหนีหน้าจากตัวแทนประกันนะครับหรือว่าบริษัทประกันที่โทรมาบอกว่าให้จ่ายค่าเบี้ยประกัน ซึ่งจริงๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเสียประโยชน์ในที่สุดเพราะว่าจริงๆแล้วครับในเรื่องของการจ่ายประกันชีวิตเนี่ยมี4วิธีนะครับในการที่จะแก้ปัญหานี้ได้วิธีแรกครับคือการขอแบ่งจ่ายรายเดือนก็ง่ายๆครับถ้าสมมุติเรารู้สึกว่าเรายังอยากได้ประกันชีวิตตัวนี้อยู่ยังรู้สึกว่าเป็นประกันชีวิตที่เราอยากได้อยู่ก็แทนที่จะจ่ายเป็นก้อนใหญ่ๆใช่ไหมครับปีละครั้งก็อาจจะคุยกับตัวแทนประกันครับว่าขอแบ่งจ่ายเป็นรายเดือนได้ไหมซึ่งภาระที่ต้องจ่ายเนี่ยมันก็จะน้อยลงครับเพราะว่ามันเอาทั้งปีเนี่ยมาหารเป็น12เดือนแบบที่2ครับก็คือวิธีการเวนคืนกรมธรรม์การขอเวนคืนกรมธรรม์เนี่ยคือการที่เราไปคุยกับบริษัทประกันครับว่าโอเคขอยกเลิกนะขอไม่จ่ายต่ออีกต่อไปแล้วแล้วก็ขอเงินที่เคยจ่ายไปแล้วเนี่ยคืนมาด้วยซึ่งในกรณีนี้ครับบริษัทประกันจะคืนมาแค่บางส่วนนะครับอย่างเช่นสมมติผมจ่ายไปแล้วเนี่ย 100,000 บาทผมอาจจะได้คืนไม่ถึง 100,000 บาทครับเพราะว่าบริษัทประกันเนี่ยก็มีภาระใช่ไหมครับที่ในช่วงที่ผ่านมาก็ได้เอาวงเงินบางส่วนเนี่ยไปคุ้มครองไปเป็นประกันชีวิตของเราแล้วนะครับซึ่งพอเวนคืนกรมธรรม์ครับก็คืออนาคตไม่ต้องจ่ายแล้วนะครับแล้วก็จะได้เงินคืนส่วนที่ผ่านมาเนี่ยบางส่วนด้วยแต่แน่นอนครับประกันตัวนี้ก็จะหมดไปไม่คุ้มครองเราอีกต่อไปนะครับแบบที่3ครับเราเรียกว่าใช้เงินสำเร็จคำว่าใช้เงินสำเร็จเนี่ยคือเราไปคุยกับบริษัทประกันนะครับว่าต่อจากนี้ขอไม่จ่ายอีกต่อไปแล้วนะครับซึ่งการที่เราไม่จ่ายอีกต่อไปเนี่ยบริษัทประกันครับก็จะทำการคุ้มครองเราไปจนถึงสุดระยะเวลาเลยนะครับเพียงแค่ว่าอาจจะคุ้มครองในจำนวนวงเงินที่ลดลงโดยเอาตัวเงินนะครับที่เราเคยจ่ายมาแล้วเนี่ยเอาไปเฉลี่ยเป็นรายปีนะครับเสมือนกับว่าเราจ่ายครบแล้วแหละแต่ว่าจ่ายในจำนวนที่น้อยหน่อยดังนั้นคุ้มครองเหมือนเดิมครับเพียงแค่จำนวนเงินที่คุ้มครองลดลงเท่านั้นเอง แล้วก็แบบที่4ครับแบบสุดท้ายคือการขยายระยะเวลาครับก็คือเป็นการคุยกับบริษัทประกันว่าเอางี้ตอนนี้ขอไม่จ่ายอีกต่อไปแล้วนะเพียงแค่ว่าแต่ก่อนเนี่ยบอกว่าจะคุ้มครอง20ปีก็อาจจะบอกว่าไม่ต้องถึง20ปีก็ได้อาจจะลดลงนะครับเหลือแค่15ปีเหลือแค่12ปีประมาณนี้แบบที่3กับแบบที่4เนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับแบบที่3คือขอให้คุ้มครองจำนวนปีเท่าเดิมเพียงแค่วงเงินลดลงแต่แบบที่4ก็คือขอให้คุ้มครองจำนวนเงินที่วงเงินเท่าเดิมแต่ว่าจำนวนปีระยะเวลาลดลงนั่นเองครับก็จบไปแล้วนะครับกับ4วิธีครับในการจัดการว่าถ้าสมมติในช่วงนี้เรารู้สึกว่ามีภาระมากเกินไปแล้วก็จ่ายประกันไม่ไหวจะทำยังไงได้บ้าง จริงๆแล้วมันยังมีอีกหลายวิธีนะครับหรือแม้กระทั่งวิธีที่คุณควรจะทำที่สุดก็คือ ลองคุยกับตัวแทนประกันของคุณเองว่าช่วงนี้บริษัทมีแนวทางช่วยเหลือยังไงบ้างหรือมีเทคนิคอื่นๆแนะนำไหมนะครับ เพราะผมเชื่อว่าในสถานการณ์แบบนี้ทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นบริษัทเองหรือว่าตัวแทนเองเนี่ยทุกคนก็พร้อมที่จะเข้าใจแล้วก็อยากให้ทุกคนผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันอยู่แล้วครับเรื่องเทคนิคทางการเงินวิธีการบริหารการเงินดีๆที่คุณอาจจะไม่รู้เนี่ยมีอีกหลายเรื่องเลยนะครับดังนั้นอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเรา FinFin แล้วก็ YouTube Channel ของเรานะครับ FinFin กันไว้คุณจะได้ไม่พลาดความรู้การเงินดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้อีกครับอย่าลืมแชร์คลิปวิดีโอนี้ไปให้เพื่อนๆคุณด้วยนะครับเพื่อนๆคุณที่เขาอาจจะกำลังมีปัญหาอยู่กำลังคิดไม่ออกครับว่าจะทำยังไงกับประกันดีเขาจะได้มีทางออกดีๆแบบนี้ไปดูครับใครอยากให้ผมมาเล่าเรื่องไหนมาแชร์เรื่องอะไรให้ฟังอีกอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับผมจะมาเล่าให้ฟังสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ